สวัสดีค่ะ ดิฉันรหัสนักศึกษา B6512996 วันนี้จะมานำเสนอการออกแบบอาคารเก็บสารเคมีเคสที่ 8 ค่ะ โดยใช้โปรแกรม SketchUp ต่อไปเราจะไปดูการออกแบบกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นประตูทางเข้าออกสำหรับรถขนส่งค่ะ ทางด้านซ้ายของประตู จะมีป้อมยามคอยดูแลรักษาความปลอดภัยค่ะ ต่อไปจะเป็นประตูโรงงานที่ใช้ในการเก็บสารเคมีต่างๆนะคะ ทางด้านขวาจะเป็นที่เก็บหมวกและชุดที่ใส่ ป้องกันสารเคมีอันตรายค่ะ ส่วนทางด้านซ้ายจะเป็นที่เก็บรถยกของและอุปกรณ์ต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพาเลทหรืออย่างอื่นค่ะ ภายในอาคารทั้งหมดนี้จะมีอุปกรณ์ดับเพลิงในทุกๆจุด มีการระบายอากาศที่ดีที่เหมาะสม โดยทางด้านขวาจะเป็นสารเคมี คือ arsenic compound cyanide compound แอสเบสตัสค่ะ แอมโมเนีย ฟอร์มาลดีไฮด์ โทลูอีน อะซิโตน เอทานอล เมทานอล แล้วก็เบนซินค่ะ ส่วนทางด้านซ้ายจะมีสารเคมีคือโซเดียมไฮดรอกไซด์ ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ เมอร์คิวรี lead compound ไนตริก acid แล้วก็คลอรีนแก๊สค่ะ ด้านหลังจะเป็นประตูทางออกฉุกเฉินค่ะ ต่อไปจะเป็นบริเวณด้านนอกของอาคาร จุดนี้จะเป็นจุดที่ทิ้งขยะ และเป็นจุดผ่อนคลายสำหรับนั่งพักผ่อนค่ะ และจากตรงนี้จะเป็นโรงจอดรถ นอกจากนั้นยังมีต้นไม้เพื่อให้ความร่มรื่นด้วยค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้